โอ้เรียบร้อยไอ้เหี้ย
มันยืนมองแล้ว
มัน stack ใส่กูมัน stack ใส่กู
มาเร็วมาเร็ว
สวยสวยสวย วิ่งจูดเลย ด่วนก่อน
ไม่รู้จักกูซะแล้วกูนักวิ่งมาราธอน
ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้นะเรามี ตรงนี้มีตู้
ได้ได้ได้ เดี๋ยว
เออ
ปั่นไม่เสร็จสักที
นั่นดีได้เครื่องเดียวเอง
ไม่ได้ปั่นเลย <laughs> ไม่โดนไล่เรา
ฮิวเลยก็ได้
อืม
วิ่งไล่ช่วยกัน
เฮ้ยมันหลอกแสงไอ้นี่มันหลอกแสงมันหลอกแสงเอ้ยนี่ เฮ้ยมันหลอกแสงเรียบร้อย
โอ้โห
โอ้ยเรามารัว
เก้ากอโต้
โหเฟสสองกันหมดเลยอะ
แต่ทำดีแล้วนะ
เฮ้ยใจปอใจปอ
อ๋อเรา
ข้างหลังข้างหลัง
อ๋อฉันเกิดแยกคนเดียวเหรอ
ไม่ข้างหลังข้างหลัง
หลังไหนอ่ะ
หลังเนี่ยหลัง
อ๋อ
ไอปอเราเอานี้ก่อนเลยเนี่ยเอานี้ก่อนเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออจุดอันตรายต้องเอาก่อนเลย
เออ เออเอานี่ก่อนเลย
ก่อนที่อะไรนั่นกล่อง
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมแมวแมวแมวเตือนแมวเตือนแมวข้างหลังเตือน
โอ้ไม่ต้องแมวแล้ว
ช่วยกันดูหลังของแต่ละคนนะสามมุม
รู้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 ไม่ต้องพังรู้ไม่ต้องพังเสาแล้วเพราะว่ายังไงมันก็งอกใหม่ เชื่อเรา
เอาเลย
เฮ้ยรูช่วยดูข้างหลังในมุมของปายหน่อยเผื่อบอกตำแหน่งกัน
ใช่
ในมุมฝั่งที่ไม่มีใครปั่นเครื่องอะโอเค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 
อ้า
โอเครู้แล้วอยู่ไหน
<laughs>
เราก็รีบปั่นคดีให้เสร็จดีกว่าเนอะ
ไอเด็กเหี้ยดิ
จริงๆเราปั่นไม่ได้สักเครื่องเลยอ่ะ
ต้องมีเปอร์เซ็นต์มันถึงวิ่งสมควรวิ่ง
ใช่ ต้องมีเปอร์เซ็นต์เพราะมันไม่ค่อยออกอ่ะถ้าสิ้นหวังจริงๆค่อยกด
อย่าละอย่าตอนนี้เพราะถ้าเกิดถ้ากดพลาดแล้วมันจะลดไปเฟสหนึ่งเลยอะ
เอา
ชี้หน้าไอ้โม
มันเข้าเลยด้วยนะ
เออ
เฝ้าเหรอ
เข้าเฮ้ย
ใช่มันเข้าเลย
ชี้หน้า เฮ้ยได้ป่ะได้ป่ะ ขอได้ป่ะ อ้า
ไม่น่าได้
ไม่
ไม่น่าได้
ไม่ให้อ่ะไอ้เหี้ย
ไม่
อ้าว
ไม่ให้
ได้ โอ้เป็นตัวแลกเปลี่ยน
ไม่น่าได้เออตัวแรกเปรียบ
ไม่แล้วมึงก็อย่าเอาหัวทับควยอะไรไอ้เหี้ย